สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ อ่า คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูน ปอมปอมปุรินนะครับ ใน ในธีม Christmas นะครับ อันดับแรกเลยวาดเป็นกลมๆไว้นะครับ ปอมปอมปุริน แล้วก็ วาดเป็น อีกอันนึง พอดีไปเจอว่า ปอมปอมปุรินนั่งอยู่กับแฟนนะครับ ไม่รู้ใช่แฟนไหม เป็นขนปุยๆนะครับ ก็นี้เป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างแบบง่ายๆเลย เพราะว่าตัวมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ต่อมาก็ เติมขาออกไปนะครับ เติมขาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนะครับ แล้วก็ มีมือ <coughs> แล้วก็เป็นหูนะครับ แล้วก็เป็นหัวโค้งขึ้นมานิดนึง แล้วก็เป็นหูอีกข้างหนึ่งนะครับ ปอมปอมปุรินตัวนี้เป็น เป็นหมาใช่ไหมเอ่ย หมวกเป็นเหมือนหมวกศิลปินนะครับ ยกมือขึ้นข้างหนึ่ง จมูกเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นขีดลงมา แล้วก็เป็นตานะครับ อ่ะ ตัวปอมปอมปุรินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ วาด วาดตัวของแฟนของปอมปอมปุรินนะครับ วาดแบบนั่ง แอนแอนนิดนึง แล้วก็เป็นขาออกมานะครับ เราจะยังไม่ทำเป็น ขนปุยๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะหลงนะครับ ต่อมาก็หน้านะครับ วาดหน้า จมูกเล็กๆ ปากเล็กๆ แล้วก็ ตานะครับ ตาก็เล็กๆ มีขนตาด้วยนะครับ <coughs> โอ้ ลืมไปเราจะวาดเป็นธีม Christmas นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวหมวกของปอมปอมปุรินก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็หู หูก็จะคล้ายๆตัวปอมปอมปุริน แฟนชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เห็นแล้วก็น่ารักดี อันนี้ใส่หมวกนะครับ ไม่ต้องติดโบ เพราะเราจะใส่หมวกซานตาคลอสไปให้ มาติดโบที่หมวกซานตาคลอสแล้วกันเนาะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่สามเหลี่ยมลงไป ปุ๊บ ปุ๊บ <coughs> ใครเขาติดโบตรงนี้กัน เขาควรจะติดข้างล่าง ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันผ่านไปแล้ว <coughs> โอเค ไหนๆก็ลบละ ลบนี้ด้วย อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ติดโบข้างล่างนะครับ วาดสี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมลงไป โบใหญ่มาก ไฮโซโบใหญ่นะครับ ต่อมาเราก็วาดหมวกให้ตัว ปอมปอมปุรินของเรา นี้นะครับ คราวนี้เรามาวาดให้เป็น ขนปุยปุยนะครับ เราก็จะขีดเส้นหยักๆไปตาม เส้นที่เราร่างเอาไว้นะครับ นี่ อ้าว ขยับลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไปอยู่สูงเกินไป ขยับมาให้อยู่ตรงกลางๆหน้ากระดาษ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ เอาปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้นรอบนอกไปเลย แล้วก็เดี๋ยวใช้เส้นเล็กมาตัดเส้นด้านในนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเนาะ นี้ก็ เป็น <coughs> เป็นหมาขนปุยปุย เอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ หมวกปั๊บปุ๊บ หมวกปุ๊บปั๊บ หู ขา ก้น อ่า ต่อมาก็ปากกาเส้นเล็กลงนะครับ มาตัดเส้น ปั๊บ ปึ๊บ ปุ๊บ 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 ปึ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ อันนี้คือหมวกนะครับ ผูกโบด้วย เสร็จแล้วก็ วาดตัวแฟนของปอมปอมปุรินก่อนนะครับ เพราะว่า พี่มือซ้ายเนาะ เสร็จตัวนี้แล้วเวลาวาดตัวนี้มันจะได้ไม่ย้อนกลับมาบังกันนะครับ ตากลมๆนะครับ มีเส้นแหลมๆขึ้นไปสองเส้นเป็นขนตา จมูกนะครับ มือ หมวก หู แขน ขา เพิ่มขานิดนึง ตา จมูก ปาก แล้วก็มือนะครับ ก็วาดไม่ยากนะครับ ก็เลย <coughs> หาตัวมาวาดเพิ่มให้นะครับ ถ้ามีตัวเดียวมันก็วาดไม่ยากเนาะ พอมีหลายตัวมันอาจจะต้องทับกันซ้อนกัน ก็ต้องแก้ปัญหาเพิ่มนะครับ เป็นการฝึกฝีมือ ฝึกตัวเองเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบได้แค่นี้นะครับ ก็ขอให้น้องๆไปหัดวาดกัน ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ